เอาก็รอมัน นี่ครับ ถิ่มลงไปให้หน้าน้ำแน่ เดี๋ยวถือกินครับ เบิ่งครับปลากำลังขึ้นเลย เต็มหลุมหม้อกอครับผมพี่น้อง ปลาดุก อย่า เบิ่งครับ โอ้โหสุดยอด นี่ครับพี่น้อง หลุมโจรเฮา บ่รู้สิมีปลามาเข้าบ่ นี่ครับ เอาตมจากหนองมาทาเนาะ นี่ น้ำมันก็ข่อนออกมาแล้ว เลยมาลองฝังหลุมเบิ่งครับผมพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาบ่อนตุบๆ อยู่ บ่รู้ปลาจะเข้าให้บ่พี่น้อง เอ้า จั่งถ่าลุ้นถ่าชมนำกันครับ เฮาก็รอมัน นี่ครับ ถิ่มลงไปไฮ่นานำแน่ เดี๋ยวถืกกินครับ เดี๋ยวเข้ามา เวลา 2 ทุ่ม 27 2 ทุ่มสิครึ่งครับผมพี่น้อง นี่ เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับผม เนาะ ว่าหลุมดักปลาเฮานี่ นี่ครับ หาแนวใส่มาพร้อมนี่ จักสิคือบ่คือครับ มากับเหล้าขาวครับ มื้อนี้เอาลูกน้องมานำ มาเป็นหมู่ครับผม แต่มันก็ต้องท่าลุ้นว่าสิมีปลาบ่แค่นั้นนะพี่น้อง คันมีปลาเฮ็ดจั่งใดก็เข้าครับ เพราะว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ด พาสอน พาทำมาแบบนี้ครับ เป็นวิถีชีวิต เป็นวิธีการหาปลาอีกรูปแบบหนึ่ง ไปครับ ไป ลุ้นกันโลด เฮ็ดหลุมไว้สองหลุมครับ แล้วก็อีก ครับ อันลอบนี่เอาไว้ปากสา ปากสาก็เอาตมอ่อยๆ หม่องทางลอบคือกันครับผม ไปครับไป เข้าไม้กันโลด โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ ปลากำลังขึ้นเลย เต็มหลุมหม้อกอครับผมพี่น้อง ปลาดุก อื้อหื เพีย เบิ่งครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เต็มหลุมหมอกกอกพี่น้อง ปาดโธ่ อียะ โอ้โห โพดโพ เพีย น้องมึงเอา จังได๋สิเอาได้หมด พี่ครับ โอ้ สุดยอด หลุมโจร นี่แหละเขาเอิ้นหลุมโจร พี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ย เต็มหลุมครับ เต็มหลุม เต็มหลุม มีแต่ปลาดุก หางบ่ได้เอาหยังมา ปักเอาดิบัดนี้ เนาะ หลายหลาย มันสิบ่ปักมือบ่ โอ้ย ปลาดุกก็เป็นงามๆ แหม ตายบ่ข่อย ยังไงสิเอาหมด ผมคิดว่าแล้วนี่มีแต่ปลาดุกวะ บาดที่นี่มันก็สิปักมือคนนั่นตัว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว โอ้ หลุมนี่อัศจรรย์เลยครับ แต่ปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาดุกอ่อยต่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตายครับ เอาใส่ถุงแล้วไปแช่น้ำไว้ก่อน โอ้โห สุดยอด สุดยอด มีแต่ปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ปลาดุกออกมาไข่จนว่าใหญ่ครับ หลุมโจร นี่นะครับ โอ้โห แต่ขนาดนี้มันลงหมดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีเท่าไหร่มันลงหมดแล้วบ่ พุ้นน่ะ โอ้ ผมบ่ได้มีวิชาเด้อพี่น้องเอ้ย กำปลาดุกแบบว่าเพีย กำปลาดุกแบบว่าบ่ได้ใส่อัน อิหยังก็ <coughs> ถือปลักคือกัน สุดยอดครับ พี่น้อง ป๊าดโถ หมดแล้วมั้ง <coughs> เต็มถุงเขียวครับ เขียว โอ้ เต็มครับ เต็มพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด เดี๋ยว ปลาดุกน้อยครับ ประมาณ โอ้ หลายโล 4-5 โล เบิ่งครับ สุดยอดอีหลี หลุมเดียว เอา ไปครับ ไป ไปลุ้นอีกปากสา โอ้ย มันเอียงเลื่อยผ่านขาไป โอ้ย งูปลา ผมตกใจหมด โอ้ เอียน เอียนพี่น้อง ปลาไหล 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 นี่ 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 เอา ปลาบ่ทันเข้าครับ นี่ มีปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง สำหรับอยู่ปากสา เนี่ย นี่ครับ ปลากำลังบืนครับ ปลากำลังสิเข้ามา เพราะว่าอยู่ปากสาครับ เอ้า บ่เข้าเนาะ เอา ถ้าลุ้นมื้ออื่นครับผม ปลากำลังหาทางเข้าพ้อพอดี ซึ่งมันบ่แม่นหลุมเนาะ มันเป็นปากลอบ ปกไว้ครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ้ง หลุมที่รีวิวครับ นี่ครับ หลุมที่รีวิว มีปลาบ่ เบิ่งกันนะ โอ้ แสดงว่าน้อง ไฮนี่ไม่มีปลาครับ เนี่ย โอ้ หลุมนี่มีปลา3ตัวครับ นี่ ปลาขน้อย3ตัว โอ้โห อุ้ย ยกขึ้นเบิ้งยกขึ้นเบิ้งกันยกแกนน่ะ เออยกขึ้นเบิ้ง พูดน่ะ ไม่คุ้มแล้ว
ไหนเป็นมึงกันนะ ค่อยมาแล้ว
เอาก็ว่างไงมาใส่
ตัวอะไรมันแรงจัง ปลาเล็กเหรอ
คือหลุมเดียวไม่ใหญ่
ฟังหลายหลุมอยู่ติ
สองหลุม
ใส่น้อง
เออ พูดน่ะ
ป๊าป๊า
เจ้าเบิ้งเอา
มันจะมาดูตึง
เออ ปลาดุกอ้อยต่อยเลย
นั่งไหนละตี
มันเป็นจังได
เขาได้มาจากไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกมาอีกแกมาอีก
ท้องเสีย
เล่นกันนะ
มันคือบ่หลายสำหรับ
ปลาบัว
โอ้ มืออื่นเศร้าได้หลายกว่านี้อีก
เอาไว้สาแน่ มันไง
โอ้ยหนักหนักหนัก
เออ
ให้สักหน่อย
เดี๋ยวมาอีกลูก คุ้มแล้วคุ้มแล้ว โอ้จังซี่ว่าญาเฒ่าสิเอาไปปล่อยหยัง บ้านนี่เป็นจังไดบ้านเนาะ
เพิ่นกินแต่กินน้ำเพิ่น
อยาก
โอ้ยจะหืนเลย
ป๊าป๊าหนูอยากไปกับ
เดี๋ยวยังให้ไว้สมไปเอามื้อเช้า
เออ
สองหลุม
ป๊าหนูบายกับย่า
ฟังอันให้เลยไงให้ก็แหกกระทำเจอ
เออก็ให้แต่แหกเดียนมันนิดหน่อยก็เบียนไปใส่เออมันเข้านี่อันเดียวเลย
มีปลาตายด้วย
ได้เนาะ
นั่นน่ะ อย่าเท่าอ้วน
เพราะว่ามันตาย
อ่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับการฝังหลุมโจร ถือว่าได้กินอ้าวปลาอยู่ไฮ่อยู่หน้าปลาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ผลมาละไม่ตัวน้อย
เอาบอกลาพี่น้องนี่ นี่บอกกล้องนี่บอกกล้อง เพียเพียเพียมองกล้อง
พี่น้องที่ให้เบิ่งปลาเด้อ คันบ่มีปลาอยู่นาให้ไปปล่อย เด้อ ให้เจ้าสำบายบาง ชิ่งบางเสมอบางเด้อเฒ่าเอ้ย ลมพัดเจ้าลม ลมต้องเจ้าหวย เจ้าผู้หน้าฝากช่วยไปเมืองไทยเมืองนอก ให้เจ้าขึ้นมาเมืองไทยคือเก่าเด้อ เฮงๆ หมานๆ คันมีปลาแนวก็ซื้อไปปล่อย ยายซื้อปล่อยเดือน 6 เดือน 7 เฮ้ย ได้กิน
มีปลาที่น่ะ
ปลาได้บ่ทันมาตรฐาน
โอ้
สามันน้อย
มีแต่ปลาตาย
คุ้ม คุ้มแล้ว คุ้มแล้วยาย
ที่น่ะ
มื้ออื่นเช้าได้หลายกว่านี้
ตายว่ะ
เพราะว่ามันกำลังบืนขึ้นบักหลายเลยตอนข่อยไปอ่ะ
เออ
เออ
เฮาหาแต่แหก
เออ
บักโตหาแต่แหกหลายบักคักมา
นี่แหละ นี่แหละ ปลามื้อนี้แหละ
ภาษาว่าหลายหรอก มันนกเขาสา
เอามาตักมาใส่อีกลูก ไป พี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ละ มื้ออื่นเช้าก็สิให้ผู้เฒ่าไปเอาละ ผมบ่ว่าง เมนูครับผมพี่น้อง
ปลานา ปลานา
คุกับบ่ล้างครับผม
ล้างก็เลยคุ ล้างดีแล้ว เรียบร้อย
คุกับบ่ล้างครับ นั่นน่ะ เห็นบ่ ร่นดีๆ มันก็บ่แตกตัว อันนี้อิหยังกัน ว่าแม่นส่ำหน่วยไข่นี่เว้ย <laughs> ห้อยถืกไฟ บ่เอาแขวมากิน
เฮ็ดก็เฮ็ดลำบากจัง ยาก
<laughs> น้ำย่อยออกเบิดแล้ว บ่ได้กินดอก ไปลองซิมดู
พอใส่ความหอมเลย
หอมเลยว่ะ โอ้ หอมห่วยๆ เลยว่ะ นี่เนาะ ยกโป้
จับจับ
อร่อยจับจับ สโลแกนของเรา
เออ เออ จับจับ